สวัสดีครับ1 เดือนเศษ1 เดือนเศษสำหรับ การทำรัฐประหารในพม่า หรือประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของเรา นั่นก็เท่ากับว่า ประเทศเมียนมามีม็อบมาร่วม1 เดือนเศษด้วยเช่นเดียวกัน และก็เกิดการบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก การบาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมากนั้น สำหรับผู้ที่มีประสบการณ์มีความรู้เรื่องการ ต่อสู้ทางการเมือง มีความรู้เรื่องม็อบ ก็ย่อมจะวิเคราะห์ได้ว่าการเกิดม็อบที่รุนแรงการเกิดความสูญเสียจำนวนมากเช่นนี้ มันเป็นคุณเป็นประโยชน์ต่อผู้ที่กำกับดูแลม็อบนี้ เรียกว่ามันเป็นประโยชน์กับเจ้าของม็อบนี้ สำหรับรัฐบาล ประเทศไหนก็แล้วแต่ที่มี ม็อบและเกิดความรุนแรงเกิดการสูญเสียจำนวนมากนั้น รัฐบาลอยู่ยากอยู่ลำบาก เพราะทั่วโลกเขาจะจับตามอง ทั่วโลกเขาจะกดดัน นั่นมันเหตุการณ์ที่เกิดในประเทศเมียนมาเพื่อนบ้านของเรา แล้วในประเทศไทยเรามีม็อบมาร่วม หลังการเลือกตั้งตลอดมาเรามีม็อบมาตลอดเวลา ค่อยๆพัฒนาที่จะให้เกิดความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้น ใช้วาทกรรมที่รุนแรงมากขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน แต่ดูเหมือนทางการไทยจะควบคุมได้ ไม่ปล่อยให้เกิดความรุนแรงถึงขนาดเอาไม่อยู่ถึงขนาดบาดเจ็บล้มตาย การบาดเจ็บล้มตายจึงไม่เกิดในม็อบประเทศไทย นั่นมันก็เท่ากับว่า แกนนำม็อบในประเทศไทยมันก็ถูกกดดัน ก็มีอย่าง ประเทศเมียนมาเกิดม็อบเพียงเดือนเดียว บาดเจ็บล้มตายเป็นจำนวนมาก ในประเทศไทย เกิดม็อบมากี่ครั้ง2 ปีกว่าที่ผ่านมามีม็อบมาตลอดเวลา ไม่มีใครตาย มีแต่แกนนำอยู่ดีมีสุขกระเป๋าตุงกันทุกคน บางคนถึงกับวางแผนว่า ต่อไป จะเก็บทุนรอนนี้ไว้เป็นทุนในการ เล่นการเมืองในอนาคตตามรุ่นพี่ที่เขาเผาบ้านเผาเมืองเลยได้ดี บางคนวางแผนกันอย่างนี้ วางแผนไปไกลถึงขนาดนี้ แต่สำหรับเจ้าของม็อบ สำหรับคนที่กำกับดูแลม็อบ เขาพอใจ เขาไม่พอใจ เขาไม่ต้องการเช่นนั้น นี่ เจ้าของม็อบ ผู้กำกับผู้ดูแลม็อบ มันต้องกดดันให้มันรุนแรงมากยิ่งขึ้น ซึ่งเราก็ต้องไปดูว่าวันที่6ก็คือวันพรุ่งนี้ วันที่6มีนาคมที่ม็อบพวกนี้มันนัดรวมตัวกัน ซึ่งเราก็จะได้ดูว่า หลังจากที่เมียนมาเกิดการล้มเจ็บล้มตายจำนวนมากนั้น ม็อบในบ้านเรามันจะพัฒนาไปถึงตรงไหนอย่างไร จะก่อให้เกิดความรุนแรง แบบไหนอย่างไร ซึ่งก็ต้องตามดูกัน ลุงก็ยังเชื่อมั่นว่าทางการประเทศไทย รัฐบาลตำรวจสามารถคุมเอาอยู่ ก็ที่น่ากังวลมีก็อยู่อย่างเดียวก็คือ เมื่อรัฐบาลเมื่อตำรวจเขาควบคุมได้ ไม่ให้เกิดความรุนแรง จนถึงขนาดบาดเจ็บล้มตาย ตรงนี้ แหละเป็นแรงกดดันให้แกนนำม็อบ มันต้องหาวิธี ก่อความรุนแรงให้ได้ เมื่อทางการไม่ตอบสนองด้วย มันก็คงมีวิธีการเดียวก็คือ แอบเล่นกันเอง แอบเล่นกันเอง แล้วก็ ป้ายความผิดโยนความผิดว่า คนเหล่านั้นคือสายลับ คือหน่วยแทรกซึมที่เข้ามาก่อเหตุ อย่าลืมนะครับว่า สื่อมวลชน นักวิชาการนักการเมือง พวกนี้มันคอยจนปากกาแห้ง คอยจนปากมันแห้งกันหมดแล้ว คอยที่จะเขียนคอยที่จะตะโกนบอกว่ารัฐบาลทำรุนแรง รัฐบาลทำร้ายประชาชน พวกนี้มันเตรียมการไว้หมด มันก็ต้องดูที่ว่าวันที่6วันพรุ่งนี้ ม็อบพวกนี้มันจะตอบสนองให้กับนักวิชาการ ให้สื่อมวลชนนักการเมืองมันได้ออกมาพ่นอย่างที่มันคอยอย่างใจจดใจจ่อหรือเปล่า ซึ่งก็ต้องคอยดูกัน ก็ดูอย่างไอ้คดี แอมมี่ คดีแอมมี่จริงๆก็ผ่านมาหลายวัน แต่เมื่อดู ว่ามันมีพยานหลักฐานค่อนข้างจะชัดเจน แต่ดูแล้ว มันเหมือนกับคดีไม่มีความคืบหน้าเท่าที่ควรจะคืบ บางคนบอกว่า แอมมี่สารภาพเอง หลายคนก็พูดว่าแอมมี่สารภาพเองนั่นก็เท่ากับว่าแอมมี่ยอมรับผิด ไม่ใช่นะครับ ให้เข้าใจให้ถูกต้องว่า คำสารภาพขณะถูกจับกุมนั้น ตามกฎหมายตามประมวลปวิอาญาห้ามศาลรับฟังคำสารภาพนั้น คำสารภาพนั้น ห้ามนำเอาไปเป็นพยานในศาล เพราะศาลจะไม่รับฟังกฎหมายห้ามไม่ให้รับฟังพยาน ไม่ให้รับฟังคำสารภาพของ ผู้กระทำความผิด ในวันที่ถูกจับกุม เพราะฉะนั้นเรายังไม่เห็น เรายังไม่รู้ว่าในการสอบสวน ของเจ้าพนักงานสอบสวนนั้นแอมมี่สารภาพหรือยัง ซึ่งเราก็ไม่รู้ไม่ทราบ เราก็เพียงแต่เดาๆเอาตามหน้าข่าว บางคนสรุปว่าคำสารภาพถือว่าใช้ได้ ซึ่งลุงขอยืนยันว่าใช้ไม่ได้ เพราะนั่นกฎหมายเขาห้ามไม่ให้รับฟัง ห้ามไม่ให้ศาลรับฟังไม่ให้รับมาเป็นพยาน แล้วมาดู คุณผู้หญิงคนนี้ คุณผู้หญิงคนนี้นางคนนี้บอกว่าเป็นห่วงแอมมี่ และยังบอกว่า คดีที่มีโทษร้ายแรง ต้องมีหลักฐานเป็นที่ประจักษ์ให้สิ้นสงสัย นี่นางเป็น ผู้แทนปวงชน ผู้แทนปวงชนชาวไทยทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติในสภาผู้แทนราษฎร แต่นางกลับไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เรื่องกฎหมายเลย ไม่รู้เรื่องเลยว่ากระบวนการยุติธรรมนั้นมันมีอะไรบ้าง ศาลต้องตัดสินกันอย่างไรบ้าง เพราะนางวิตกจริต กังวลเกินกว่าเหตุ จึงไม่รู้ไม่เข้าใจว่า คำพิพากษาของศาลนั้น มันต้องชัดเจน มันต้องชัดเจนถึงพยานหลักฐานต่างๆให้หมดสิ้น ความสงสัยศาลจึงจะพิพากษาลงโทษจำเลยได้ หากเมื่อไหร่ก็ตาม ยังมีข้อสงสัย พยานหลักฐานไม่เพียงพอ ศาลจะยกผลประโยชน์ให้กับ จำเลยทุกคนทุกคดี ไม่ได้เลือกว่าคดีที่มีโทษร้ายแรงหรือไม่ร้ายแรง ทุกคดีต้องมีพยานหลักฐาน ต้องหมดข้อสงสัย ศาลจึงจะพิพากษาลงโทษจำเลยได้ ซึ่งนางคนนี้ทำหน้าที่ฝ่ายนิติบัญญัติ แต่นางกลับไม่รู้เรื่อง กลับมาแสดงความวิตกกังวล วิตกจริตเกินกว่าเหตุ เมื่อมาถึง ปิยบุตร ปิยบุตรบอกว่าสเปนถึงไทย เผารูป วาดภาพเขียนการ์ตูนล้อเลียนพระมหากษัตริย์ได้ ลุงก็ไม่เชื่อ ไม่เชื่อว่าคนที่เป็นอดีตอาจารย์สอนวิชากฎหมาย จะโง่ถึงขนาดอ้างกฎหมายของต่างประเทศ มาใช้ในบริบท อำนาจกฎหมายไทย คนที่รู้เรื่องกฎหมายเขาไม่ยกอ้างแบบนั้น กฎหมายของประเทศไหนก็เป็นของประเทศนั้น ทุกประเทศมีกฎหมายเป็นของตนเอง มีวัฒนธรรมเป็นของตนเอง ลุงจึงเชื่อว่าที่ปิยบุตร พูดนั้น พูดเพียงเพื่อจะสร้างวาทกรรมหลอกลวงให้เยาวชน หลอกลวงให้ ผู้ร่วมกระบวนการผู้ร่วมอุดมการณ์ของตนเอง หลงผิด เข้าใจผิดแล้วนำไปใช้ โดยที่ปิยบุตรเองไม่ได้เชื่อว่าเป็นเช่นนั้น หากปิยบุตรเชื่อว่ามันไม่ผิดกฎหมาย และทำไม รีรออะไรอยู่ ทำไมไม่แสดงให้ผู้อื่นเห็น แสดงให้เยาวชนเห็นที่ว่ามันทำได้ แสดงให้ผู้ร่วมอุดมการณ์ของตนเองรู้ที่ว่าวิธีการแบบนี้มันทำได้ ทำไมปิยบุตรถึงไม่ทำด้วยตัวเอง ทำให้เป็นเยี่ยงอย่างให้ผู้อื่นได้รู้ได้เห็น ลุงก็อยากรู้เหมือนกัน อยากรู้เหมือนกันว่ารัฐธรรมนูญของประเทศไทยนั้น รัฐธรรมนูญ 2560 นั้น มาตรา 6 ที่เขียนว่า องค์พระมหากษัตริย์ ทรงเป็นที่เคารพสักการะผู้ใดจะละเมิดไม่ได้ ลุงอยากรู้ว่าวรรคนี้ บทความนี้ของมาตรานี้มันหมายความว่าอะไร มันทำได้อย่างที่ปิยบุตรบอกไหม และลุงก็อยากรู้เช่นกันว่าบ้านของปิยบุตรเขาสอนกันมาแบบไหน บ้านของปิยบุตรเขาสอนกันมาว่า ให้เผารูปบรรพชนของตัวเอง ให้เขียนล้อเลียนบรรพชนตัวเองให้เขียนล้อเลียนบรรพชนของตัวเองให้เสียหาย ให้เสื่อมเสีย เลยมาอ้างว่านั่นคือการแสดงความเคารพสักการะ ที่บ้านปิยบุตรเขาทำกันอย่างนี้ไหมครับ ลุงเชื่อว่าบ้านปิยบุตรก็ไม่ได้ทำแบบนี้ ลุงก็เชื่อว่าบ้านปิยบุตรก็ไม่ได้สอนให้ปิยบุตรทำแบบนี้ และทำไมปิยบุตรถึงไม่รู้ไม่เข้าใจ แยกไม่ได้ว่าไหนคือเคารพสักการะ หรือดูหมิ่นเหยียดหยาม ลุงจึงเชื่อว่านี่คือวาทกรรมลวงโลก ประดิษฐ์วาทกรรมขึ้นมาก็เพื่อ หลอกลวง ลวงให้ผู้อื่นหลงผิดและนำไปใช้ ใครที่นำไปใช้ ใครที่เดือดร้อน ผู้นำไปใช้เดือดร้อน ครอบครัวตนเองเดือดร้อน สังคมก็เดือดร้อนไปด้วย ประเทศชาติ ก็พลอยยุ่งเหยิงตามไปด้วย นี่คือ ผลของวาทกรรมลวงโลก มันไม่เกิดผลดีต่อใครใดๆทั้งสิ้น หากเป็นเกษตรกรที่เขาเลี้ยงควาย เขาจะเรียกวิธีการแบบนี้ เรียกการหลอกลวงแบบนี้ว่า หลอกได้แต่ แต่อะไร ก็ลองไปเติมเอาเองว่ามันแต่อะไร มันใช่คนหรือไม่ สวัสดีครับ